วันนี้เรามาซ่อมพัดลมกันครับ เราซื้ออะไรมาซ่อม มันไม่ดีหมุนช้า อะไรก็เป็นตัวนี้ครับพัดลมซื้อมาข้างในมีอะไรไปดูกัน นี่ก็เป็นตัวเทียบไม่ใช่ของ เติมครับเป็นตัวเทียบ มันจะไม่เหมือนปืนครับไม่เหมือนตัวของเดิมฮิตาชิเป็นตัวเทียบมา ราคาก็ถูกกว่าตัวนี้ประมาณ300ตัว อะไรเขาก็มีมาให้นี่ตัวเสริมนะครับแล้วเราจะมาใส่กัน เขามีแท่งนี้มาแท่งนี้มาเราก็มีบูทมาให้แล้วเราไปใส่กับตัวนี้ครับ แล้วก็คีย์มันหมุนไป หมุนให้เข้าไปสุดนะ แล้วก็รูดเข้าไป แล้วก็มีที่ต่อข้างหลังนะครับไอ้ต่อข้างหลังจะมีรูให้ แล้วก็เอาคีม เราได้ประมาณนี้ตอนนี้เราต้องเจาะครับถ้าไม่เจาะก็ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเจาะกัน แล้วก็ใช้สว่านไฟฟ้าเครื่องไฟฟ้า เราจะเจาะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะได้รูมาเห็นไหมตอนแรกไม่มีรู กล้องซูมแล้วมันไม่มีตอนแรกมีรูแล้วไม่มีตอนแรกจะไม่มีรู เราจะ เอาไว้ใส่กับตัวนี้ของเราเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ เราจะเจาะแล้วก็ใส่เข้าไป เราก็มาเริ่มถอดพัดลมก่อนเลย อันแรกคือไขควงแบนตัวน้อยก็ไฟ ข้างล่าง เนี่ยมันจะมีกิ๊บอยู่ตัวนึงนะครับแล้วก็ จะเป็นกิ๊บมาให้กิ๊บ เอาเก็บไว้นะครับแต่เขาแถมมาให้มันก็มีมาตัวของใหม่เราเก็บไปก่อนเขาแถมให้ตัว ใส่ไฟแล้วเอาออกเลยแล้วก็ออกตัดออกเลยผมตัดไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ดึงออกเลยครับเราดึงออก เราจะได้พัดลม เราก็จะมาเทียบดูครับ มันก็จะคล้ายๆกับแต่ความโตไม่ได้ถ้าเป็นของเทียบนะครับ ข้างหลังมันก็จะไม่ได้จะดูมันเล็กๆกว่าแต่จะเป็นของเทียบแต่ก็ใช้ได้ ถึงได้ตัวนี้ปั๊บเราก็เปิดตัวนี้ให้ดึงไป ก็ เอาใส่เลยนะใส่เราก็จะได้พอดีกิ๊บเราก็กิ๊บมาล็อก เดี๋ยวเรากิ๊บตัวใหม่ล็อกเลยนะครับ นี่คือกิ๊บตัวใหม่ เราก็จะใส่เข้าไปเลย ไม่ได้ก็เอาคีมเอาคีมเอาคีม เอาละเราจะไม่หลุดเนี่ย ไปแล้วก็ไปใส่ตัวหมุน นะ แล้วก็น็อตเดิมเป็นหัวร่มๆเกี่ยวก่อน นี่ตัวนี้ เสร็จต่อไปเราก็จะมาเข้าสายกันตามสีเดิมมันมีสีเดิม แล้วก็จะใช้ท่อที่เราไปซื้อมา เราก็จะมาแบบพีนะเราใช้หัวแรง หัวแรงเรา รอสักครู่เดี๋ยว มาลองท่อหดกันเราใช้สีอะไร ท่อหดมันมีหลายขนาดท่อหด เดี๋ยวรอตะกั่วร้อนแรงร้อน เราเข้าตามสีแล้ว
หรืออะไรหรืออะไร หรืออะไร ไปเสร็จแล้ว
นี่เอาแค่เย็น
เริ่มได้เหรอ
แค่เย็น
แต่ว่าเฮ้ยอะไร